สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ คลิปนี้มาพบกันกับป๊อปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมา รดน้ำให้กับอโกนิมาของเรานะคะ วิธีการรดน้ำให้กับอโกนิมานะคะทำยังไงให้อโกนิมาของเรานะคะ งามสวยตลอดนะคะ แตกพุ่มแตกกอสม่ำเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะตัดไปขยายพันธุ์บ้างนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงที่จะถอดยอดใหม่ๆขึ้นมาอีกนะคะทำให้ แตกกอเยอะนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ เรามีเคล็ดลับวิธีการทำยังไงนะคะ ให้อโกนิมาของเราสวยคงทนนะคะ แล้วก็ ขยายพันธุ์รวดเร็วนะคะ แตกหน่อแตกกอเยอะๆนะคะทำให้เราสามารถนำไปปลูกขยายพันธุ์ต่อได้เร็วๆขึ้นนะคะ วิธีการก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอโกนิมาที่บ้านป๊อปเองนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแต่ละกระถางนะคะ เขาจะมีหน่ออั้นแล้วก็เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการบำรุงอโกนิมาของป๊อปเลยนะคะ ค่ะวิธีการดูแลบำรุงอโกนิมานะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เรามีสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทุกบ้านนะคะ จะต้องมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราหุงข้าวนะคะ เราก็จะได้น้ำซาวข้าวมานั่นเองนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยก็จะมีวิตามินนะคะ ในการที่ พืชต้องการด้วยนะคะ สามารถไปบำรุงพืชนะคะทำให้พืชผักเขียวงามสวย แล้วก็แตกหน่อแตกกอเยอะนะคะ ยิ่งบำรุงอโกนิมาก็จะทำให้ใบอโกนิมาเนี่ย เป็นมันวาวเงาสวยเลยนะคะ นี่เลยนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ ก็เก็บเอาไว้นะคะ ก็ป๊อปก็รวมไว้ได้ประมาณ 5 ลิตรนะคะ ใส่กระมังแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เป็นปุ๋ยครอบจักรวาลเลยนะคะ ตัวนี้ ไปช่วยตรึงไนโตรเจนนะคะทำให้ต้นไม้นะคะ ดูดธาตุสารอาหารจากดินขึ้นไปใช้นะคะทำให้ต้นไม้ของเราเขียวสวยงามนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไม้ประดับใบก็จะมีสีสันที่สดแล้วก็จัดจ้านนะคะ ตัวนี้เราจะใส่ลงไปน้ำ5 ลิตรก็จะใส่ไปประมาณ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะเอานะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ แล้วก็จะต้องใช้ตัวช่วยนี้ด้วยนะคะ เป็นการป้องกันเชื้อรารากเน่าโคนเน่านะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะบำรุงด้วย ปูนแดงนะคะ ปูนแดงนะคะ จะไปช่วยในการรักษาโรครากเน่าโคนเน่าใบเหลืองนะคะ ในพืชนะคะ สูตรนี้จะใช้ลดได้ทั้ง พืชผักแล้วก็ไม้ประดับใบไม้ดอกได้หมดเลยนะคะ สูตรนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ปูนแดงเราจะใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อน 1 ช้อนชานะคะก็กะเอาประมาณ 1 ช้อนชา นี่เลยนะคะ แล้วก็ละลายนะคะ ละลายปูน ให้เข้ากันกับน้ำซาวข้าวนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ฝนเข้า แล้วก็บำรุงด้วย ปูนแดงลงไปเลยนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเรา ไม่เน่าไม่เหี่ยวไม่เฉาด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้น้ำสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็นำไปรดต้นอโกนิมาของเราได้เลยค่ะ ทางด้านนี้ก็มีอโกนิมาเหมือนกันนะคะ เพิ่งจะตัดใบเขาออกไปนะคะ วิธีการปลูกดูแลอโกนิมานะคะ ถ้าใบไหนที่แก่เหลืองนะคะ ให้เราตัดออกนะคะ เขาจะได้แตกยอดใหม่นะคะ ทุกคน เมื่อเราตัดแต่งยอดใบเขาออกนะคะ เราก็ทำการราดรดด้วยสูตรนี้เลยค่ะ สูตรบำรุงนะคะ สูตรครอบจักรวาลเลยบำรุงต้นนะคะ แล้วก็แก้อาการโรครากเน่าโคนเน่าใบเหลืองให้กับต้นไม้ของเรานะคะ ราดรดลงไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้เราจะใช้ ทุกๆ 7-15 วันนะคะเพื่อนๆ จะลดช่วงไหนดีนะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะดีมากๆเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาช่วงเย็นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีวิธีการให้ปุ๋ยฮอร์โมนต้นไม้เนี่ยจะแนะนำว่า จะเป็นช่วงเช้าดีที่สุดนะคะเพื่อนๆ นี่เลยราดรดลงไปเลยค่ะ ค้าก็ได้นะคะบำรุงได้หมดเลย พลูด่างของเรานะคะ ก็ราดรดลงไปได้เลย อีพีด่างเหลืองนะคะ ราดรดลงไป ต้นซิกแซกนะคะ แคคตัสก้างปลานะคะ พลูด่าง ลายหินอ่อน ราดรดได้หมดนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับวิธีการบำรุงต้นไม้ใบไม้ ไม้ประดับใบของเรานะคะทำให้ไม้ประดับใบของเราสวยงามคงทนแล้วก็แตกหน่อแตกกอเยอะนะคะ รักษาอาการแก้อาการโรครากเน่าโคนเน่าให้กับต้นไม้ของเราด้วยนะคะ สูตรนี้ ใช้ได้นะคะ เห็นผลดีมากๆเลยนะคะป๊อปได้ทดลองใช้แล้วก็ บำรุงดูแลต้นไม้ที่บ้านนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ที่บ้านของป๊อปนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะนี่ ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็ชมนะคะว่าต้นไม้ที่บ้านสวยมากๆเลยค่ะ บำรุงทางด้านนู้นเสร็จแล้วก็มาบำรุงด้านนี้ต่อนะคะ เพราะว่ายังเหลือ จะใช้ได้หมดเลยนะคะ สูตรนี้บำรุงราดรดลงไปแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ ต้นว่านนางคุ้มนะคะ เห็นไหมใบเขียวงาม เขียวปีเลยนะเพื่อนๆใบงามมันวาวมากนะคะ นี่เราจะใช้ราดรดด้วยสูตรนี้เลยนะคะนี่ ราดลงไปค่ะ ราดลงไปเลย เห็นไหมคะอโกนิมาที่บ้านป๊อปเนี่ย แต่ละกระถางเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะแตกพุ่มแตกกอนี่เพื่อนๆดู เยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เราบำรุงด้วยสูตรนี้ เป็นประจำนะคะ ทุกๆ 7-15 วันนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอของป๊อปเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ